หัวตะกั่วขนาด.22 เจาะปลีน่องอย่างแม่นยำบุหลงล้มคว่ำทันทีมุทิตาไม่รอช้าเพ่นพรวดเดียวถึงตัวพร้อมกระชากคอเสื้อจนหน้าหงายแล้วตบด้วยหลังมือซ้ายสองทีซ้อนแกฆ่าประสิทธิ์ทำไม เงียบไม่มีเสียงตอบอย่าถามดีกว่าผมบอกพวกนี้ไม่ยอมให้การอะไรทั้งสิ้นถ้าไม่ถูกทรมานอย่างชนิดถึงใจพระเดชพระคุณ ไอ้สัตว์ บุหลงจ้องหน้าผมราวกับจะกินเลือดกินเนื้อผมส่ายหน้าทำปากจิกจักพูดไม่เพราะเลยน้องสาวเราจะทำยังไงต่อไปผมถอดเข็มขัดหนังส่งให้มัดมือไพล่หลังจับไว้ให้แน่นเมื่อเธอทำตามนั้นเรียบร้อยผมล้วงกล่องโลหะจากกระเป๋าหลังกางเกงออกมาเปิดฝาหยิบยาสลบหมายเลขหนึ่งถือไว้ในมือดึงยางหุ้มปลายเข็มฉีดยาสำเร็จรูปทิ้งปักลงตรงกลางกล้ามเนื้อที่คอบุหลงก่อนบีบยาในหลอดนั้นเข้าแทรกซึมในร่างกายบุหลงด่าคำหยาบคายติดต่อกันเป็นพรืดเหมือนยิงปืนกลจนกระทั่งสิ้นสติ มันจะสลบนานเท่าไหร่มุทิตาซัก ไม่ต่ำกว่า6 ชั่วโมงเอาตัวเข้ากรุงเทพเหรอคะผมพยักหน้ามอบให้หน่วยสอบสวนจัดการรีดเอาความจริงว่ามันฆ่าหมอประสิทธิ์ทำไมแล้วมันทำงานให้หน่วยไหน เมื่อครู่นี้คุณบอกว่าพวกนี้ใจแข็งไม่ยอมเปิดเผยไงใช่ครับถ้าเราดำเนินการเองหน่วยสอบสวนค้นความจริงด้วยวิธีไหนผมไม่รู้บอกหมอได้แต่เพียงว่าแม้คนใบ้เขายังทำให้พูดได้เลยเธอเบ้ปากน่ากลัวจังนี่แหละจารชนชั้นเซียนจำต้องพกไซยาไนด์ไว้ฆ่าตัวตายเพื่อหนีพ้นจากการถูกทรมานไงแล้วคุณจะจัดการยังไงกับศพทั้งสองผมหันไปดูร่างอันปราศจากวิญญาณ ช่วยผมลากไปใส่รถมันแล้วหมอประสิทธิ์รายนี้ต้องขอความเห็นหมอนำไปประกอบพิธีในกรุงเทพตามประเพณีสิคะเธอตอบโดยไม่ต้องคิดทำอย่างนั้นไม่ได้ครับมุทิตาเลิกคิ้วทันทีเพราะอะไรหมอตอบได้ไหมทำไมไอ้สงกาไม่ฆ่าประสิทธิ์ไม่ทราบแล้วทำไมบูหลงจึงปิดปากสามีเธอปัญหาข้อนี้ฉันก็อยากรู้ ผมพยักหน้าช้าๆถ้าเดาไม่ผิดไอ้สงกาเพิ่งรู้ว่ามันกับหมอประสิทธิ์เป็นพวกเดียวกันหลังจับตัวมาแล้วแต่จำเป็นต้องตกกระไดพลอยโจร เธอทำตาปริบๆเพื่ออะไรคะก็ให้เฝ้าดูเราต่อไปโดยไม่มีใครสงสัยอย่างที่ผมเคยบอกหมอขณะนั่งรถมาที่นี่จำได้ไหมค่ะแล้วบุหลงล่ะเธอฆ่าเพราะเกรงว่าหมอประสิทธิ์จะตบตาผมไม่สำเร็จไม่น่าเป็นไปได้ผมยักไหล่ตอนที่หมอกำลังศึกษาวิชาแพทย์เคยคิดบ้างไหมมนุษย์เราสามารถเหาะขึ้นไปเหยียบดวงจันทร์แล้วคุณจะทำยังไงกับศพประสิทธิ์เผาผมตอบสั้นๆที่ไหนก็รถเขานั่นแหละครับจัดฉากให้คล้ายอุบัติเหตุมากที่สุดตำรวจท้องที่จะได้ลงความเห็นเช่นนั้นงั้นตกลงค่ะมางั้นเรามาช่วยกัน กว่าจะลากศพไอ้สงกาและหมอประสิทธิ์ไปนั่งประจำที่คนขับในรถทั้งสองคันได้สำเร็จก็กินเวลาไปกว่า20 นาทีเพราะขาของผมข้างที่ถูกยิงเป็นอุปสรรคต่อการเคลื่อนไหวและแต่ละศพหนักไม่ใช่เล่นจึงต้องทุลักทุเลกันหน่อย โลหิตสดๆไหลออกมาอีกทั้งที่หมอมุทิตาใช้เข็มขัดหนังมัดโคนขาเหนือแผลไว้แล้วผมต้องรัดให้แน่นเข้าไปอีกจนรู้สึกว่าขาข้างนั้นชาดิกเพราะเลือดลมเดินไม่สะดวกส่วนร่างอันหมดสติของบุหลงเราช่วยกันหามไปวางที่เบาะหลังรถเลโนน R16 ของมุทิตาจัดสภาพให้เหมือนคนหลับสนิท หลังจากเรานั่งพักจนหายเหนื่อยผมบอกมุทิตาว่า คุณต้องทำหน้าที่โชเฟอร์จนถึงกรุงเทพนะขาขวาผมไม่มีแรงเหยียบคันเร่งและเบรกค่ะแล้วก่อนออกจากที่นี่ช่วยอีกนิดนะจะให้ทำอะไรคะถอยรถของหมอออกไปห่างๆขับรถประสิทธิ์ชนท้ายรถไอ้สงกาเธอยืนขึ้นได้ค่ะอย่าลืมรัดเข็มขัดนะหน้าอกจะได้ไม่กระแทกพวงมาลัยฉันเข้าใจค่ะ กล่าวจบก็เดินไปเปิดประตูรถของเธอขับถอยออกไปจัดการทำตามคำร้องขอของผมก่อนที่เสียงดังโครมเบ้อเริ่มจะเกิดขึ้นเมื่อหน้าหม้อรถเวียงจันทร์คันนั้นพุ่งเข้าชนท้าย BMW เต็มแรงผมยิ้มด้วยความพึงพอใจพางขโยกขยเยกไปเปิดประตูรถให้เธอลงมาขอบคุณมากจะใช้อะไรอีกสตาร์ทรถของหมอรอไว้ผมจะเผามันทั้งสองคัน เมื่อเธอทำตามนั้นผมก็ล้วงผ้าเช็ดหน้าจากกระเป๋ากางเกงเดินไปเปิดฝาถังน้ำมันรถไอ้สงกาค่อยๆหย่อนผ้าผืนนั้นลงไปดูดน้ำมันเบนซินขึ้นมาจนชุ่มโชกแล้วจุดไลเตอร์จนไฟลุกพรึบผมลืมความเจ็บปวดชั่วขณะรีบเผ่นขึ้นเรโนทันทีไปผมสั่ง ฝีมือการขับของมุทิตาจัดอยู่ในอันดับตีนผีทีเดียวคือยังไม่ทันเปลี่ยนเกียร์สามพาหนะของเราก็แล่นฉิวบนถนนใหญ่แล้วแวะโรงแรมเก็บเสื้อผ้าก่อนนะเธอบอกไม่ต้องเอ้าทำไมล่ะผมกระดกนิ้วหัวแม่มือไปทางเบาะหลังที่มีบุหลงนอนเคเก้อยู่นี่ไงคำตอบหายไปเฉยๆอย่างนี้ทางโรงแรมไม่สงสัยเหรอเป็นหน้าที่หัวหน้าผมจะส่งคนมาจัดการเองครับเข้ากรุงเทพเลย ทันใดนั้นหูผมได้ยินเสียงระเบิดดังกึกก้องแสดงว่าพระเพลิงกำลังออกอิทธิฤทธิ์เผาผลาญรถยนต์ทั้งสองคันให้วอดวายผมเลื่อนตัวลงต่ำจนท้ายทอยพาดขอบเบาะพลางพูดตำรวจท้องที่ปวดกระบาลแน่คราวนี้คุณแน่ใจเหรอเขาจะไม่สงสัยเราก็50-50ครับหมายถึงอะไรก็อาจสงสัยว่าเป็นการฆาตกรรมเพราะรอยกระสุนปืนที่หน้าอกไอ้สงกาก็บอกชัดแต่จับมือใครดมไม่ได้ เธอถอนใจเฮือกใหญ่ ตั้งแต่เกิดมาฉันเพิ่งฆ่าคนวันนี้เองเรื่องเล็กน่าอย่าวอรี่ไปเลยมุทิตาขอน ฉันไม่ใช่เพชฌฆาตปีกทองนะ ว่าแล้วเธอก็ชะลอความเร็วลงขณะรถแล่นผ่านหน้าตลาดฉัตรชัยเพื่อไม่ให้ตำรวจจราจรซึ่งยืนอยู่แถวนั้นเกิดความสงสัยแต่เมื่อเลยย่านจอแจไปแล้วมุทิตาก็เหยียบคันเร่งเพิ่มความเร็วมุ่งสู่บ่อฝ้ายและชะอำตามลำดับกระทั่งเข้าเขตจังหวัดเพชรบุรีผมบอกเธอว่าแผนการที่หัวหน้าวางไว้คงไม่เปลี่ยนแปลงแต่เดิมมียังไงคะก็เมื่อได้ตัวไอ้สงกามาสอบสวนเงียบๆเราต้องเดินทางไปไหว้คุณพ่อของหมอที่จังหวัดยะลาเธอขมวดคิ้วเพื่ออะไรคะก็ดูแลท่านอย่างใกล้ชิดจนกว่าจะรู้ว่าใครคือเอมิลสติวิกกี้ซุกหัวอยู่ที่ไหนแล้วก็ช่วยท่านให้หลุดพ้นจากการบังคับข่มขู่ของพวกมันโดยพากลับมาอารักขาที่กรุงเทพเราไม่มีทางเลือกอื่นแต่เดี๋ยวนี้ไอ้สงกรานต์มันตายแผนการขั้นต่อไปจะออกในรูปไหนผมก็ยังไม่รู้ ขึ้นอยู่กับคำให้การของบุหลงแหละแต่ผมยังเดาไม่ถูกครับ อกมุทิตากระเพื่อมขึ้นลงตามจังหวะหายใจขณะบ่น ลำบากนะคะเกิดเป็นคนนี่ลำบากเหลือเกินใช่ครับต้องต่อสู้กับอุปสรรคนานาที่ผ่านเข้ามาในชีวิตตลอดเวลาจริงๆถ้าฉันมีลูกผู้ชายเธอชะงักคำพูดแค่นั้นจนผมต้องเตือน ทำไมล่ะครับหมอจะทำยังไงมุทิตามองตรงไปข้างหน้าขณะกล่าวเบาๆแทบไม่ได้ยิน ขอให้เก่งและฉลาดเหมือนคุณ รู้สึกคล้ายกับว่าก้นลอยพ้นเบาะรถยนต์และขนลุกซู่ซ่าไปทั้งตัวแต่ที่ร้ายที่สุดก็คืออำนาจใฝ่ต่ำกำลังยั่วยุใจผมให้เอียงหน้าไปจูบเธอจนต้องระดมกำลังภายในออกมาช่วยปราบสะแทบแย่จึงสงบราบคาบลงได้ เราถึงบ้านสันติสุขตอนพลบค่ำทีแรกยามไม่ยอมให้ผ่านเข้าไปเพราะรถเรโนของมุทิตาไม่ได้ติดอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ส่งสัญญาณตอบรับกับเครื่องใหญ่ที่ตั้งอยู่ห้องหน้าประตูนั้น ผมต้องแสดงรหัสเพชรฆาตปีกทองแต่ถึงกระนั้นกว่าเขาจะอนุญาตให้ผ่านได้ก็ต้องรอรับคำสั่งจากหัวหน้ากองสืบราชการลับเสียก่อนกินเวลาไปตั้งหลายนาที มุทิตาหิวข้าวเกือบเป็นลมบนอุบอิบขณะเดินไปยังห้องทำงานของหัวหน้า สถานที่นี้ลึกลับและเข้มงวดกวดขันมากเลยนะคะจำเป็นครับผมบอกพลางเคาะประตู เพื่อความปลอดภัยของพวกเราครับเชิญเสียงดังห้าวๆจากข้างในลอดออกมาผมผลักประตูพามุทิตาเข้าไปเป็นส่วนประกอบหัวหน้าลุกขึ้นยืนตาจ้องจับที่คราบโลหิตที่ติดเกลอะกรังตามขากางเกงและมีเข็มขัดหนังรัดเหนือบาดแผลนั่นด้วย นั่งสิเขาผายมือไปที่เก้าอี้ว่างหน้าโต๊ะเรื่องราวเป็นยังไงกัน เราทั้งสองคนทำตามนั้นแล้วผมก็รายงานเหตุการณ์ทั้งหมดโดยละเอียดหัวหน้าเอื้อมมือไปกดปุ่มอาณัติสัญญาณไฟฟ้าบนโต๊ะเมื่อฟังจบลงพลางถามด้วยเสียงเรียบๆไม่แสดงอาการตื่นเต้น บุหลงยังสลบอยู่ในรถใช่ไหมครับ นี่แหละกุญแจดอกสำคัญที่จะไขไปสู่เอมิลสติลบิกกี้ผมก็แน่ใจว่าต้องเป็นเช่นนั้นถ้าเธอไม่ด่วนฆ่าตัวตายซะก่อนนะครับ ยังไม่ทันที่หัวหน้าจะพูดอะไรอีกก็มีเสียงเคาะประตูผมเหลียวไปทางนั้นแลเห็นชายหนุ่มรูปร่างผอมบางคล้ายคนอมโรคแต่ในตาทั้งสองข้างมีอำนาจสีเหลืองเหมือนตาเสือก้าวเข้ามาในห้องอย่างสงบเสงี่ยม ยุทธศักดิ์หัวหน้าเรียกชื่อคนผู้นั้น เรามีงานให้คุณทำเขาตวัดหางตามาทางผมและมุทิตา สองคนนี่แหละครับไม่ใช่หัวหน้าโบกมือนอนสลบในรถเรโนหน้าตึกนู่น ชื่ออะไรครับบุหลงผู้หญิงงั้นสิโดนฉีดยาหมายเลข1เข้าไปตั้งแต่เมื่อไหร่ครับราว4 ชั่วโมงมาแล้ว เขายกข้อมือขึ้นดูเวลาก่อนถาม ต้องการทราบอะไรจากเธอครับประเด็นต่างๆในแฟ้ม A ครับถ้าจำเป็นจริงๆอนุญาตให้ใช้ยาปลุกหมายเลข11นะ ยุทธศักดิ์ส่ายหน้าเห็นจะไม่ต้องมันตัดสินใจเอาเองเท่านี้นะครับไปจัดการได้แล้วบอกอัศวินมาพบผมด้วย เมื่อยุทธศักดิ์ออกจากห้องเพียงครู่เดียวนายทหารเรือหนุ่มก็โผล่เข้ามาทำความเคารพแล้วยิ้มให้ผม พาอนุชิตไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลพระมงกุฎเดี๋ยวนี้หัวหน้าสั่งครับ แล้วไปส่งคุณมุทิตาถึงห้องพักในชวลิตโฮเทลแล้วบอกไกลสรยุทธ์ให้ทำหน้าที่คุ้มกันเช่นเดิม ผมและมุทิตาลุกขึ้นยืนเกือบพร้อมกัน ระหว่างนี้ไม่จำเป็นจะออกไปไหนเป็นอันขาดนะหัวหน้ากองสืบราชการลับกำชับเธอแล้วผมจะส่งคนไปอารักขาเพิ่มขึ้นอีกพักผ่อนตามสบายไม่ต้องหวาดกลัวอะไรทั้งสิ้นขอบคุณค่ะ นี่คือเหตุการณ์ซึ่งผ่านมาแล้ว6 คืนพอถึงตอนบ่ายของวันที่ 7 ขณะที่ผมนอนอ่านหนังสือพิมพ์อยู่บนเตียงคนไข้ในห้องพิเศษของโรงพยาบาลพระมงกุฎหัวหน้าก็เข้ามาปรากฏตัวด้วยสีหน้าอิดโรยคล้ายคนอดนอนมาแรมเดือน ผมวางหนังสือพิมพ์ลงบนโต๊ะเล็กๆแล้วขยับตัวลุกขึ้นนั่งให้หลังพิงพนักเตียงพร้อมยกมือไหว้สวัสดีครับเป็นไงมั่งเขาทักพลางหย่อนก้นลงบนเก้าอี้หมอแคะหัวกระสุนออกตั้งแต่คืนแรกที่มาถึงครับแล้วแผลหายหรือยังเดินถนัดแล้วครับหัวหน้าผงกศีรษะพลางควักซิก้าออกมาจุดสูบพ่นควันขโมง พอทำงานไหวหรือยังจะให้ผมทำอะไรครับงานชิ้นนี้ใช้คนอื่นไม่ได้ซะด้วยสิสั่งมาเลยครับ บุหลงสารภาพหมดเปลือกหลังโดนยาปลุกเข็มที่2ผมหูผึ่งได้ความไงมั้งครับ รอนเป็นมือขวาของเอมิลสติลบิกกี้โดยมีลูกน้องคือหมอประสิทธิ์ไม่น่าเชื่อหัวหน้ายักไหล่มันเป็นไปแล้วงั้นที่เขาแต่งงานกันก็เหมือนคุณกับหมอมุทิตานั่นแหละโหมันบินเหนือเมฆเขายิ้มเครียดก็ใช้ตำราเล่มเดียวกันนี่นาแล้วทำไมไอ้สงกรานต์ไม่รู้จักหมอประสิทธิ์สติลบิกกี้มันส่งคนเข้าปฏิบัติงานหลายสายเพื่อป้องกันความผิดพลาดที่อาจเกิดขึ้นได้แล้วตอนนี้มันอยู่ไหนครับผมซักต่อยะลาอ้าว จังหวัดเดียวกับหมอมุทิตาใช่ผมต้องใช้คุณไงเพราะเป็นลูกเขยขุนเพ่งภูมิมันตั้งใจไปที่นั่นอยู่แล้วยินดีรับใช้ครับผมจะให้อัศวินไปด้วยเพราะเขาชำนาญภูมิประเทศจังหวัดยะลาดีออกเดินทางเมื่อไหร่ครับ 5 โมงเย็นวันนี้โดยรถแวนตู้ทึบที่ดัดแปลงพิเศษมีช่องลับเปิดออกดักยิงใครก็ตามที่เราต้องการเอมิลสติลบิกกี้ถูกต้องขอทราบแผนการหัวหน้ากองสืบราชการลับอัดควันซิก้าเข้าปอดแล้วเขี่ยขี้เถ้าลงกระโถนก่อนพูดเบาๆบุหลงสารภาพว่าขณะนี้คนในบ้านขุนเพ่งภูมิเป็นลูกน้องสติลบิกกี้ทั้งนั้นผมขมวดคิ้ว หมายความว่าลูกน้องขุนเพ่งภูมิเปลี่ยนใจเข้ากับพวกมันเหรอครับเปล่าแต่คนเก่าถูกมันฆ่าตายหมดแล้วมันส่งพวกคนทำงานมันเข้ารับใช้แทนเพื่อบีบบังคับขุนเพ่งภูมิให้ยุยงส่งเสริมราษฎร4จังหวัดภาคใต้ลุกฮือขึ้นแบ่งแยกดินแดน ฮะแกมีอิทธิพลขนาดนั้นเชียวเหรอครับก็เคยเป็นข้าหลวงเก่ามีคนนับถือมากขนาดพูดอะไรเป็นนั่นแต่น่าเสียดายขาสองข้างเป็นอัมพาตไปไหนไม่ได้เหตุนี้แหละเอมิลสติลบิกกี้จึงฉวยโอกาสใช้แกเป็นเครื่องมือบังคับไปเขียนจดหมายถึงชุมชนกลุ่มต่างๆตามความประสงค์ของมันจนตอนนี้ภาคใต้ของเราเกือบลุกเป็นไฟอยู่ลอมมาล่อแล้วผมจะพบไอ้เวรตะไลนี่ได้ที่ไหนอัศวินรู้จักดีสังหารทันทีไม่เห็นตัวใช่ไหมครับ ในตาหัวหน้าเป็นประกายวาวขณะผงกศีรษะช้าๆก็ตามวิธีการของเพชฌฆาตปีกทองอาวุธปืนเก็บเสียงไอ้สงกาที่คุณยึดมาไงพลิกจิ้มพลิก เขายิ้มหนามยอกต้องบ่งด้วยหนามตามตำราแล้วพวกริ้วล้อเอมิลในบ้านขุนเพ่งภูมิมีกี่คน5ให้ผมจัดการยังไงก็ฆ่าหัวหน้าตอบเสียงเรียบๆเหมือนสั่งโอเลี้ยงจากเจ๊กร้านขายกาแฟ ด้วยมือคุณเองเพียงคนเดียวเพราะอัศวินเข้าในบ้านนั้นไม่ได้ ผมกลืนน้ำลายฝืดก่อนเอ่ยถามถ้าพลาดล่ะครับขุนเพ่งภูมิตายทันทีซึ่งก็ยังผลให้ผู้ใหญ่เปลี่ยนชื่อหน่วยเพชฌฆาตปีกทองของเรากลายเป็นหน่วยเหี้ยหางแดงอีแร้งปีกหักอะไรทำนองนั้น โอ้ งั้นพลาดไม่ได้แล้วหัวหน้าแต่ทุกสิ่งทุกอย่างก็ขึ้นอยู่กับปฏิภาณไหวพริบจะเป็นเพชฌฆาตปีกทองต่อหรือจะเป็นเหี้ยหางแดงกับความสามารถของคุณนั่นแหละ งั้นผมเอาหัวเป็นประกันก็ควรเป็นเช่นนั้นเพราะผู้มันตั้งราคาค่าหัวอนุชิตราชันไว้150,000แล้วนะผมสะดุ้งเฮือกพลางคิดมิน่าเราไอ้สงกาถึงได้กระเฮี้ยนกระหือรือจะได้ตัวผมไปแลกเปลี่ยนเงินตรานี่เอง แต่ข้อดีคือเอมิลสติลบิกกี้มันยังไม่รู้ว่าชาญชัยเตชรัตน์ลูกเขยขุนเพ่งภูมิคือคนที่มันควานหาอยู่นะ หัวหน้าอธิบายเพิ่มเติม เพราะไอ้สงกาตายห่าซะก่อนจะได้รายงานคุณยุทธศักดิ์ทำยังไงบุหลงถึงยอมสารภาพจนสิ้นไส้หมดพุงผมเปลยออกมาลอยๆถึงชายหนุ่มตาเหลืองคนนั้น <laughs> เสียงหัวเราะของหัวหน้าคล้ายเด็กดีใจเมื่อพ่อซื้อของเล่นให้ อย่าว่าแต่ผู้หญิงตัวเล็กๆแค่นี้เลยแม้แต่เฉลยเวียดโกงที่ใจแข็งยิ่งกว่าเหล็กก็ยังต้องอาปากพูดเมื่อเขาลงมือสอบสวนด้วยตัวเองเธอตายหรือยังครับผมถามคล้ายประชดไม่ใช่ธุระของคุณก้าวจบหัวหน้าก็ลุกขึ้นยืนพร้อมสั่งต่อ 5 โมงตรงอัศวินจะขับรถมารับคุณที่นี่ถ้าสงสัยอะไรถามเขาได้เพราะผมอธิบายแผนการให้ฟังหมดสิ้นแล้ว ขอให้หัวหน้าโชคดีครับ คราวนี้เขายิ้มอย่างเป็นตัวของตัวเองซึ่งตั้งแต่ทำงานด้วยกันมาผมเพิ่งเห็นยิ้มอย่างนี้เป็นครั้งแรก ผมควรอวยพรคุณมากกว่า เมื่อหัวหน้าออกจากห้องไปแล้วผมก็ลงจากเตียงโกนหนวดโกนเคราแต่งตัวอย่างรัดกุมก่อนสลัดขาขวาให้กล้ามเนื้อทำงานเป็นปกติขณะที่ทำท่ากายบริหารอยู่นั้นก็ได้ยินเสียงเคาะประตูแล้วมุทิตาก็เข้ามาปรากฏกายให้เห็นพร้อมถุงผลไม้ที่ถืออยู่ในมือ ทำอะไรคะนั่นเธอถามยังแปลกใจแต่งตัวจะไปไหนยะลาผมตอบสั้นๆไปทำไมไปเยี่ยมขุนเพ่งภูมิสีหน้าเธอกระตือรือร้นจนเห็นได้ชัดฉันไปด้วยคนสิไม่ได้เพราะอะไรคะมือเพชฌฆาตของเอมิลสติลบิกกี้อยู่ในบ้านคุณตั้ง5 คนโธ่คุณพ่อ ผมถือโอกาสแตะอ่างด้วยการจับไหล่ทั้งสองข้างประคองมุทิตามานั่งเก้าอี้พลางปลอบใจ ไม่เป็นไรครับพระเอกกำลังขี่ม้าขาวจะไปช่วยเดี๋ยวนี้ รู้แล้วใช่ไหมท่านเดินไม่ได้ครับคุณไปกับใครเรือเอกอัศวิน2 คนเท่านั้นแค่นี้ก็เหลือเฟือแล้วอย่าประมาทนะคะ ผมยื่นหน้าเข้าไปไกลเธออยากไม่หลบทำไมล่ะครับจมูกจึงชนแก้มและปากก็แนบกันสนิทเสียดายเหลือเกินที่ดันมาจูบกันในโรงพยาบาลถ้าเป็นโรงแรมล่ะก็ หลังจากที่ผมซักถามมุทิตาถึงสภาพภายในบ้านขุนเพ่งภูมิหรือบ้านของเธอนั่นเองจนหลับตาเห็นลักษณะห้องต่างๆทั้งชั้นบนชั้นล่างทุกซอกทุกมุมผมบอกให้เธอกลับไปชวลิตโฮเทลโดยกำชับว่าอย่าประมาทเป็นอันขาดเพราะคนของฝ่ายตรงข้ามที่ส่งเข้ามาปฏิบัติการในนครหลวงใช่มีแต่เพียงหมอประสิทธิ์บุหลงและไอ้สงกาอาจมีอีกหลายคนกำลังเฝ้าดูความเคลื่อนไหวฝ่ายเราตลอดเวลาก็ได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งตัวเธอเอง เมื่อมุทิตารับกายออกจากห้องเพียงครู่เดียวเรือเอกอัศวินก็ก้าวเข้ามาด้วยใบหน้ายิ้มแย้มพลางทักว่า บาดแผลเป็นไงคุณชาญชัยภายนอกหายสนิทแล้วผมบอกแต่ข้างในยังระบมอยู่เลยเขาทรุดตัวลงนั่งบนเตียงพร้อมพูด ยินดีได้ร่วมงานกับเพชรฆาตปีกทองนะครับผมพยักหน้าพลางก้มตัวลงสวมรองเท้าคราวนี้เหนื่อยหน่อยนะเพราะคุณต้องขับรถจากนี่ถึงยะลาอัศวินยิ้มอย่างกว้างขวางจนเห็นฟันซี่ขาวๆไม่เป็นไรผมชอบเตรียมทุกอย่างพร้อมแล้วนะคุณหมายถึงอะไรอุปกรณ์ฆ่าคนปืนเก็บเสียงอยู่ในรถยางอะไหล่เครื่องมือซ่อมเครื่องเมื่อติดขัดเขายักไหล่พร้อมอยากทราบรายละเอียดเอาไว้คุยระหว่างเดินทางดีกว่าครับต้องถึงยะลาก่อนสติลบิกกี้จะรู้ว่าคนของมันตายและถูกจับตกลง พาหนะที่จะนำเราสู่จังหวัดยะลาในครั้งนี้จอดอยู่หน้าตึกคนไข้พิเศษของโรงพยาบาลพระมงกุฎเป็นรถตู้ทึบสำหรับใช้โฆษณาขายยาบำรุงกำลังยี่ห้อหนึ่งซึ่งด้านขวาตัวรถมีช่องสี่เหลี่ยมเล็กๆเลื่อนเปิดปิดได้แต่คนทั่วๆไปไม่สามารถสังเกตเห็นเพราะเจาะไว้ตรงภาพฉลากยาพอดีอัศวินก้าวขึ้นนั่งประจำที่คนขับก่อนเปิดประตูอีกด้านให้ผมพร้อมทั้งบอกว่าสกปรกหน่อยนะครับไม่มีเวลาทำความสะอาดเลยผมรู้สึกเจ็บขาขวาเล็กน้อยขณะที่โหนตัวขึ้นไปนั่งเคียงข้างเขารถโฆษณาขายยาก็ต้องอย่างนี้ถึงจะสมจริง <laughs> เขาหัวเราะหึ่ๆแล้วติดเครื่องเข้าเกียร์เคลื่อนรถคันนี้ออกจากโรงพยาบาลพระมงกุฎก่อนขับไปตามถนนสายต่างๆกระทั่งพ้นย่านจอแจจากนครหลวงจึงห่อตะบึงด้วยความเร็วสูงมุ่งสู่ทางหลวงเพชรเกษม ผมเลื่อนตัวลงต่ำให้ต้นคอพาดพนักพิงหลับตาฟังอัศวินเล่าแผนการที่หัวหน้ากองสืบราชการรับวางไว้อย่างรอบคอบตั้งแต่ต้นจนจบจึงถามเขาว่า บ้านเอมิลสติลบิกกี้อยู่ในตัวเมืองเขาพยักหน้าครับเลยศาลากลางจังหวัดไปทางทิศตะวันตกไม่ไกลนักแน่ใจหรือว่าบุหลงไม่โกหกเราตอนไหนครับเอมิลออกจากบริษัทเหมืองแร่ที่มันตั้งขึ้นเพื่อบังหน้าแล้วจะกลับถึงบ้านพัก 5 โมงเย็นตรงทุกวันผมแน่ใจอย่างนั้นนะเพราะอะไรมันต้องรับส่งข่าวจากวิทยุจากเอเย่นต่างๆกระทั่งทุ่มหนึ่งเลยออกมากินข้าวตามภัตตาคารเป็นกิจวัตรครับในบ้านมีใครมั่งสติลบิกกี้อยู่คนเดียวตามแบบฉบับสายลับชั้นเยี่ยมแต่มันก็จ้างคนมาทำความสะอาดเฉพาะวันอาทิตย์นะครับ ผมจุดบุหรี่สูบพ่นควันขโมงขณะอัศวินกล่าวต่อ นายตายหมอเนี่ยแสดงความกรุณาปราณีต่อทุกๆคนรวมทั้งซื้อของเล่นแจกเด็กบ่อยจนชาวบ้านแถวนั้นชอบมันครับนี่คือวิธีผูกมิตรของคอมมิวนิสต์มันใช้ชื่อปลอมว่าเรสตูเออร์เป็นเจ้าของและผู้จัดการบริษัทเหมืองแร่ดีบุกสำนักงานตั้งอยู่ใกล้ตลาดในอำเภอเมืองนั่นแหละครับยังมีอีกปัญหาหนึ่งอะไรครับจะจัดการยังไงกับศพมันอัศวินตอบโดยไม่ต้องคิด ก็เอาไปทิ้งเหวนอกเมืองอยู่ไม่ไกลจากบ้านขุนเพ่งภูมิเท่าใดนักรับรองเหวนี้ลึกขนาดอีก10 ปีก็ไม่มีใครค้นพบศพครับนั้นใช้ได้ เมื่อรถถึงหัวหินเราหยุดเติมน้ำมันและกินอาหารค่ำที่ตลาดฉัตรไชยแล้วจึงออกเดินทางต่อไปโดยไม่ชักช้าอัศวินขับรถทางไกลชำนาญมากยากหาตัวจับได้จริงๆแต่ผมก็ยังอดเป็นห่วงไม่ได้ ฉายเดี่ยวคนเดียวไหวหรอครับเรื่องเล็กนะเชื่อมือเถอะครับร่างกายไม่ใช่เครื่องจักรนะ <laughs> ผมพกเพนซิดีนติดตัวมาด้วยครับเฮ้ยไอยานี้ถ้ากินมากๆเป็นอันตรายหรือเปล่ารู้ขนาดสักอย่างไม่เป็นไรหรอกครับใครเป็นคนแนะนำอัศวินยิ้มอายๆอ่านเจอในหนังสือเจมส์บอนด์ครับ <laughs> นั่นมันนวนิยายนะโหอีตาเอียนเฟลมิงคงไม่โกหกคนทั้งโลกหรอกนะครับแต่ผมมีดีกว่านั้นนะเขาชำเลืองมองด้วยความสนใจยาอะไรครับ OX3 หรือ OX3 ไม่เคยได้ยินชื่อทำในรัสเซียไม่มีขายในท้องตลาด มันทำอะไรได้ครับฉีดเข้ากล้ามเนื้อที่โคนแขนออกฤทธิ์ภายใน2นาทีร่างกายแข็งแรงเหมือนซูเปอร์แมนลูกกระเดือกอัศวินเต้นขึ้นลงแล้วร้องลั่นถึงอย่างนั้นเชียวเหรอครับผมเคยลองมาแล้วตอนฝึกต่อสู้ด้วยมือเปล่าที่เกาะมารีนาได้ผลดีไหมครับเขาถามอย่างกระตือรือร้นผมผงกศีรษะพลางอธิบาย ยาเนี้ยมันจะไปกระตุ้นต่อมหมวกไตให้ขับฮอร์โมนชนิด willpower ออกมาที่คนจีนเรียกกำลังภายในนั่นแหละครับเออเฮ้ออัศวินคลางพลางหันมามองหน้าผมคล้ายไม่เชื่อผมจึงต้องยกตัวอย่างให้ฟังคนที่ตกใจขณะไฟไหม้บ้านจนยกตุ่มใหญ่ขนาด4คนหามได้อย่างสบายบือก็เพราะต่อมหมวกไตเขาขับฮอร์โมนชนิดนี้ออกมาไง เขาพยักหน้าช้าๆถ้าจะจริงฮะนักมวยจีนที่ผ่านการฝึกอย่างโชกโชนจนเข้าขั้นชั้นเซียนก็ย่อมบังคับให้ต่อมนี้ทำงานได้ทุกเวลาตามต้องการ อย่างนี้คุณก็ต้องฝึกอะไรบางอย่างมาแล้วอย่างเช่นคาราเต้ใช่ไหมครับครับ เร่งกำลังภายในได้หรือยังครับถ้าอย่างนั้นผมสั่นหัวยังไม่ถึงขั้นนั้นเพราะเวลาฝึกน้อยใครเป็นคนฝึกให้ครับชาวเกาหลีใต้ที่สังกัดในกองทัพอเมริกันเมื่อฉีดยา OX นี่เข้าไปแล้วจะรู้สึกยังไงบ้างครับผิวหนังที่หน้าจะเห่อเหมือนคนเป็นโรคหูหนาตาเล่อกล้ามเนื้อทุกส่วนตึงเปรี้ยนิ้วทั้ง10นี่แข็งเป็นเหล็กเลยแม่เจ้าโว้ยผมหันไปมองหน้าเขาบ้างทำไมไม่เชื่อเหรอทดลองให้ดูหน่อยได้ไหมครับมันเหลืออยู่หลอดเดียวสิครับต้องเก็บไว้ใช้เวลาจำเป็นจริงๆและฤทธิ์ยามันจะอยู่ได้แค่2ชั่วโมงเท่านั้นแล้วทำไมคุณไม่เอามาเยอะๆล่ะครับอันตรายมากถ้าใช้เกินกว่า3หลอดขึ้นไปทำไมครับมันจะเกิดปฏิกิริยาต่อร่างกายยังไงมันทำลายเม็ดโลหิตและเซลล์ต่างๆให้แตกสลายได้ อัศวินกลืนน้ำลายฝืด งั้นคุณก็ยังฉีดได้อีก2ครั้งครับเอาติดตัวมาด้วยหรือเปล่าครับผมตบกระเป๋ากางเกงเอามาสิขอดูหน่อยสิครับผมล้วงกล่องโลหะสีดำออกมาเปิดฝาแล้วหยิบหลอดฉีดยาสำเร็จรูปส่งให้เขาดูอัศวินรับไปพิจารณาอยู่ครู่หนึ่ง มนุษย์เราช่างคิดค้นอุปกรณ์ประหัตประหารผ่านชีวิตกันจริงๆนะครับตราบใดที่สองค่ายยังหันหน้าเข้าหากันไม่ได้ผมออกความเห็นตราบนั้นเครื่องมือฆ่าคนแปลกๆจะเพิ่มขึ้นจนกว่าจะชิบหายกันไปข้างหนึ่ง นี่แหละนะโลกใช่แล้วครับโลกมนุษย์ที่คิดว่าตัวเองเจริญกว่าสัตว์เดรัจฉาน อัศวินได้ยินก็ถอนใจเฮือกใหญ่ก่อนเปลี่ยนเรื่องหัวหน้าไม่ได้กำหนดแผนให้คุณปฏิบัติขณะเข้าทำงานในบ้านขุนเพ่งภูมิเพราะฉะนั้นต้องใช้ไหวพริบเอาเองนะครับครับจุดประสงค์สุดยอดคือนำตัวพ่อตาคุณออกมาให้ได้นะครับผมยักไหล่เท่านั้นยังไม่พอมั้งมีอะไรอีกเหรอครับขุนเพ่งภูมิต้องมีลมหายใจติดตัวมาด้วย <laughs> ถ้าสำเร็จคุณคงได้เป็นลูกเขยท่านจริงๆคราวนี้เองคิดอย่างนั้นเหรอครับยิ่งกว่า2 บวก 2เท่ากับ4อีกมันบ่แน่ดอกนายทำไมมีอะไรเป็นอุปสรรคล่ะครับตัวหมอมุทิตานะสิคุณสาบานได้ไหมไม่เคยล่วงเกินเธอลูกผู้ชายย่อมไม่เปิดเผยความสัมพันธ์ของตัวเองกับผู้หญิงว่าอยู่ในขั้นไหนให้คนอื่นฟัง <laughs> อัศวินหัวเราะเสียงดังลั่นรถ คนเจ้าชู้กลุ่มกลิ่มอย่างคุณไม่ต้องอ้าปากก็มองเห็นลิ้นไก่แล้วผมเปลี่ยนเรื่องทันทีคุณรู้จักบ้านขุนเพ่งภูมิเหรอหาไม่ยากหรอกน่าผมจะใช้วิธีเข้าไปอย่างเปิดเผยใช่ไหมก็ควรเป็นอย่างนั้นเพราะชาวยะลาคงเห็นรูปถ่ายในหน้าหนังสือพิมพ์และอ่านข่าวกันทั่วแล้วว่านายชาญชัยเตชรัตน์เป็นลูกเขยคนสำคัญของจังหวัดนี้นี่นาแต่พวกเขาหารู้ไหมว่าท่านกำลังตกอยู่ภายใต้อิทธิพลของมิสเตอร์เลสตูเออร์นักบุญในเรือนร่างของคนบาปใช่ไหม ผมกล่าวเป็นประโยคสุดท้ายก่อนเลื่อนตัวลงพิงพนักเบาะแล้วหลับตาพักผ่อนนอนเอาแรง